โอเคครับ อันนี้ก็เป็นชุดสี Instant Color นะครับของ Scale 75 นะครับ ก็จะเหมือน สี Contrast นะของ Citadel นะครับ ชุดแรกก็ Healing Potion Red Color นะครับ ก็จะมีสีเกี่ยวข้องกับสีแดง นะ ซะส่วนใหญ่ก็เริ่มตั้งแต่เบอร์2ถึงเบอร์ 9 นะครับ อันที่ 2 Revise Potion นะครับ ก็จะเป็นพวก Skin Tone นะ Skin Tone ก็จะเป็น พวก Skin Tone ตั้งแต่เบอร์ 10 ถึงเบอร์ 17 นะครับ เซตต่อไปก็คือ Poison Flask นะครับ สีเขียวนะเกี่ยวกับสีเขียว ทำไมสีเขียวแล้วมี Parasite Blue มา <laughs> กับ Evil Root ก็เป็นออกเป็นแนวสีส้มๆเนาะอันนี้รู้สึกแบบ ไม่เขียวจริงนะครับ เซตต่อมาก็คือจะเป็นสีน้ำเงิน Mana Elixir นะครับ Elixir นะโทษทีเป็นสีน้ำเงิน อันนี้ก็มีเขียวมาอีกนะครับ มีม่วงด้วยนะม่วงก็อาจจะเกี่ยวข้องได้นะ แต่ว่าอันนี้มันรู้สึกแปลกหน่อย เป็นสีเขียว Elixir Green นะ ต่อมาเป็น Berserk Poison นะครับ ก็เป็นสีน้ำตาลนะ Brown นะมี สีส้มมาด้วย นะ ชุดสุดท้ายก็จะเป็น Summon Potion นะครับ เป็น Shadow Tone นะ อันนี้ก็สีดำหมดเลยนะสีขมึนคืนมีอันนี้ออกเป็น เทาๆหน่อยนะครับ คราวนี้ <coughs> ตัวที่ผมรีวิวเนี่ยนะก็จะเป็นสีพวกนี้แหละ แต่ว่าก็สุ่มเอานะครับ กล่องที่ผมจะรีวิวก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือ Instant Color Set นะ กล่องเป็นกล่องไม้นะครับนี่แบบอย่างนี้ก็จะมีเซตสีครบทั้งหมดเลย นะครับ กล่องไม้ นะ เดี๋ยวเราเปิดออกมาก่อน นะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู ก็จะมีเซตสีทั้งหมดเลยนะ48 ตัวนะครับ มีตัวนี้Instant Primer Charm Holy นะ แล้วก็ตัวนี้ Primer Bone Charm แล้วก็ Primer Ice Charm แล้วก็ Medium นะตัวนี้นี่เราสามารถที่จะเอาไป ทำสี Contrast หรือว่า Stand เนาะที่ใช้ใน Scale 75 ได้เลยเนาะก็คือเอาสีธรรมดาพวกนี้นี่แหละ นะครับ เนี่ย ไปผสมกับพวกนี้มันก็จะทำให้ สีนั้นไหลมากขึ้นแล้วก็จางเจือจางมากขึ้น ส่วนตัวพวกนี้นี่3ตัวนี้ผมยังไม่เคยใช้นะ ข้างในมีอะไรอีก ก็จะมีคู่มือ นะครับ มีจานสี มีพู่กัน นะของ Scale 75 Synthetic นะเป็นขนสังเคราะห์ นะ2อัน นะเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 แล้วก็ คู่มือ ก็จะบอกวิธีการใช้งาน นะ ว่า Healing Potion ใช้ยังไงมีใช้สีไหน mix กับอะไรบ้างเช่นอันนี้เขาทาสีเบอร์ 8 เข้าไปก่อนนะ แล้วก็ใช้เบอร์ 4 ผสมกับ acrylic medium นะครับแล้วก็ใช้เบอร์ 2 แล้วก็ใช้เบอร์ 6 ผสมกับ acrylic medium เหมือนกันนะเป็นขั้นเป็นตอนไป อันนี้ก็ ทาสีเนื้อก่อน แล้วก็ใช้สี อ๋อไม่ใช่ เขาบอกว่าใช้ Skin Color with ก็ใช้เดนเบอร์ 7 เลย นะแล้วก็ใช้เบอร์ 4 เฉด นะเดี๋ยวเราดูก็เดี๋ยวผมหยิบให้ดูแล้วกันเบอร์ 7เบอร์ 7 คือเบอร์นี้ นะครับ ก็คงลงพื้นขาวแล้วก็ทาตัวนี้เลยเบอร์ 7 แล้วก็ตามด้วยเบอร์ 8 ตัวนี้สีเข้ม ทำเป็นเฉด นะ อันนี้ก็จะมีคู่มือ นะครับวิธีตำต่างๆนะพวก โทนสีแบบจางๆหน่อยนะก็จะทำเป็นแบบ zombie skin ได้แบบนี้นะก็ ลง3ขั้นตอน นะครับ อันนี้ก็เป็นคู่มือมีทำคริสตัล นะ เบสสีขาว ลงเบอร์33ลงเบอร์30แล้วก็ลงเบอร์27นี่ก็จะเป็นคริสตัลได้ อันนี้ก็คงจะเป็นวิธีการใช้ของเซตสีแต่ละเซตนะครับ นะ ก็เดี๋ยว ส่วนต่อไปผมก็จะมาลองทดลองใช้ให้ดูนะ โดยที่จะ ทดลองใช้กับ กระดาษวาดรูปนะครับ กับกระดาษคาร์บอนวาดรูปเหมือนกันนะ เสร็จปุ๊บก็ จะ ทาลงในโมเดลที่ ผมทำ pre-shading นะครับไว้ แล้วก็ต่อไปก็จะให้ดูที่ผมใช้งานจริงเนาะ ว่าเป็นยังไงนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็จะมาเทสสีให้ดูนะบนกระดาษวาดรูปสี ขาวนะจริงๆก็ไม่ขาวหรอกมันออกเหลืองนิดนึงกับกระดาษคาร์บอนสีดำนะครับ ว่า เนื้อสีมันจะเป็นยังไงตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์21นะครับ Sulfur Yellow ไปก่อน อันนี้ผมจะไม่เจาะรูนะครับก็คือปกติมันต้องเจาะรูตรงนี้เนาะ ผมก็ เอามาจากขวดเลยแล้วกันนะเปิดฝา จิ้มให้ดู นะ อันนี้เป็นสีเหลือง Sulfur Yellow นะครับ ผมจะเกลี่ยๆให้ดูเนาะ อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็ ตัวที่2นะครับเบอร์6นะครับ Ragweed Orange อันนี้พอกวาดใส่พื้นสีดำแล้วไม่ค่อยเห็นสีเลยนะครับ มาดูตัวนี้ สีนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับ Full Hailing นะครับหมายเลข8สีมันออกเหลืองๆหน่อย อันนี้มันจะเป็นเหลืองอ่อน อันนี้จะออกเป็นสีเหลือง พวกสีอ่อนๆจะทาสีตรงนี้ ในกระดาษคาร์บอนสีดำไม่ค่อยติดนะครับ อาจจะเห็นเป็นแค่คราบน้ำแต่ ถ้าเรา มาดูงานตรงนี้นี่ก็ น่าจะไม่เห็นอะไรเลยอะนะเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงนะอันนี้ผมเทสการไหลของสีแล้วก็ให้ดูว่าสีมันอยู่บนพื้นขาวกับพื้นดำเป็นยังไง ไปสีที่ 4 Salmon Fury ต่อไปสีที่5 Replacement Blue หลักการเลือกสีที่ผมเอามาทดสอบนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะผมเลือกมั่ว นะครับก็ อยากให้ดู หลายๆโทนแต่ผมจะพยายามเน้นสีโทนอ่อนบ้างเข้มบ้างนะครับอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นโทนเข้ม นะ พวกสีแดงสีเหลืองจะเป็นโทนอ่อน ให้ดูว่ามันเป็นประมาณไหน ถ้าเกิดเราจะได้เทียบสีได้ เอาไปใช้งานได้ถูกต้อง นะ ต่อไปก็จะเป็น Zombie Skin เบอร์ 13 Basilic Green นะครับเบอร์ 43ตัวสุดท้ายนะที่ผมจะมาเทสให้ดูก็คือเบอร์ 35 Endurance Brown เดี๋ยวเราจะรอให้สีแห้ง นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูชัดๆว่า แต่ละสีเป็นยังไงบ้างนะครับต่อไปก็จะเป็นการทดลอง ใช้จริงนะกับโมเดล ที่ รองพื้นขาวไว้แล้วกับบางส่วนที่ผม มีการพ่นสีเขียวสีอะไรแต่นิดเดียวนะครับมีอยู่แค่3ตัวก็เดี๋ยวจะเทสให้ดูกันใน สีทั้งหมด8ตัวนี้นะว่าเป็นยังไง อันนี้ผมก็ ตอนมันแห้งนะครับอันนี้สีแรกนะ แล้วผมก็เกลี่ยๆลงมา มาดูงานโมเดลกันนะครับงานโมเดลก็จะประมาณอย่างนี้ นะถ้าจะเห็นว่าสีอ่อนเนี่ยก็ พอทำในเฉดมันก็อาจจะไม่ค่อย สวยเท่าไหร่ ในความรู้สึกผมนะ เราอาจจะต้องไปใช้เทคนิคอย่างอื่นนะครับ ต่อมาสีที่2นะครับตัวนี้ โมเดลก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ พอสีเข้มขึ้นมาหน่อย พอเราทำใน ไอตัวพวก pre-shading นี่ก็ จะดูดีขึ้นมานิดนึง อันนี้ผมทาไม่ค่อยทั่วนะครับ รีบทาไปหน่อย สีที่3สีเหลือง อันนี้จะเป็นเหลืองเข้มก็จะเห็นว่ามันติดกว่าตัวเมื่อกี้นี้ นะครับ ที่4นะครับ แบบนี้ ต่อไปสีที่5นะครับสีน้ำเงิน ไปสีที่6นะครับสี ซอมบี้ พอเห็นไหมครับว่าพอเป็นสีอ่อนแล้วก็ มันก็อาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ถ้าเป็นสีเข้มนี่ก็โอเค ใช้ได้ นะครับ ที่7นะครับ ก็เป็นตัวนี้ ที่8สีน้ำตาล นี่ อุ้ย คราวนี้ก็จะมีตัว2ตัวที่ผมลอง test ดูผมก็ test ใส่สีมั่วๆเนาะ ก็คือ ตัวมันออกเขียวๆผมก็เอาสีซอมบี้ใส่ไป นะครับ ตัวพวกนี้ผมทำพรีเชดสีเขียวไว้นะครับ ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้ พวกสีอ่อนเนี่ยเราอาจจะต้องทำกับ เทคนิคอย่างอื่นแบบต้องการ texture แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็ลองทำแปลกๆดูก็คือ โมเดลเนี่ยเป็นสีแดงผมพ่น สีขาวลงไปนะครับแล้วผมก็เลยเอาสีเขียวตัวนี้นี่แหละ นะ มาใส่ดู นะนี่ก็จะได้ประมาณอย่างนี้ เดี๋ยวลองไปดูในกระดาษดำนะครับ กระดาษดำก็จะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมครับว่าสีเหลืองเนี่ยก็อาจจะดู ยากหน่อยนะ อันนี้มันเป็นสี ส้ม นะคือสีนี้ นะ พอเราเอาไปใส่สีในสีดำมันก็เลยออกกลายเป็นสีน้ำตาลไป นะ อันนี้ก็เป็นสีเหลือง พอใส่ในกระดาษดำก็ออกเป็นสีตุ่นๆหน่อย อันนี้ก็เป็นสีแซลมอนถ้าผมจำไม่ผิดนะแซลมอนใช่แซลมอน นี่คือสีนี้ พอไปอยู่ในพื้นหลังดำก็กลายเป็นหมองไปเลยเนาะ อันนี้สีน้ำเงิน นะครับ สีนี้ อันนี้สีซอมบี้ นะ สีนี้ อันนี้ สีเขียว สีนี้ อันนี้สีน้ำตาลนะครับ สีนี้ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ผม อันนี้นะครับจะเป็นทหารที่ผมจะทดลองใช้ตัว Instant Color นะครับของScale 75 นะครับอันนี้เป็นตัวเริ่มต้นทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวที่ผมใช้ จะเป็นตัวนี้ นะครับ Werewolf Brown นะครับก็ ผมจะใช้อัตราส่วนประมาณ1:1นะ ก็คือสี1น้ำ1ส่วน ก็กะเอาไม่ได้ 100% นะครับอย่างนี้ แล้วก็พยายามคนให้มันเข้าๆกัน นะครับอาจจะใช้เวลาคนสัก ระยะหนึ่งเนาะเพราะว่าสีมันจะได้ ผสมกับน้ำดีนะครับแล้วเราก็จะเริ่มทากันเลย ก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็ใช้คล้ายๆกับคอนทราสต์ของ Citadel นะก็ ทาลงไปเลยแบบนี้ นะป้ายทาลงไปเลย สีไม่พอเราเพิ่มสีอีก คราวนี้อันนี้ก็เสร็จหนึ่งตัวแล้ว เราก็จะรอให้มันแห้งนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ผลงานจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ผมลงสีธรรมดาเลยนะ ยังไม่ได้ ทำใช้ Instant Color นะครับ งานก็จะประมาณแบบนี้ นะ ตัวนี้ นะครับก็คือ ที่ผมใช้ Instant Color ผสมน้ำ1 ต่อ 1เนาะ ทา ผลงานที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำไว้ ก็จะประมาณนี้ คราวนี้ ก็จะเป็นงานที่ผม ทำไฮไลท์ขึ้นนะครับ จากตัวเดิมนี่แหละครับตัวที่โชว์เมื่อกี้นี้นะ ก็จะได้ประมาณนี้ เก็บรายละเอียดแล้วก็ ทาสี เพิ่มขึ้นนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเทียบ3ตัวให้ดูเนาะ อันนี้เป็นตัวที่ทำก่อน ตัวที่ทำตัวที่ทา contrast อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตัวที่ ยังไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่ contrast นะ contrast เป็นของ Citadel Scale 75 จะใช้คำว่า Instant นะครับนี่ งานก็จะเป็นประมาณแบบนี้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ การ test สีนะครับก็ผมก็ลองใช้ให้ดูนะ ว่าตอนแรกเป็นยังไงบ้าง ก็มีการทดลองใช้นะครับกับกระดาษ นะกระดาษวาดรูปนะสีขาวสีดำนะครับ ว่าการไหลของสีเป็นอย่างไรนะครับเวลาเราเกลี่ยสีเป็นยังไงบ้างแล้วก็ทดลองใช้กับโมเดล นะที่ทำ pre-shading เอาไว้นะครับ แล้วก็ ทดลองใช้งานจริงนะครับกับโมเดล ทหาร นะที่ผมใช้ นะครับ ก็ เพื่อเป็นการเพิ่มการตัดสินใจเนาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะใช้สี Instant Color นะครับของ Scale 75 นะครับ โอเคก็ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ นะครับไว้หรือว่าติดต่อผ่านทางเพจผมได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็ จบคลิปการรีวิวสี Instant นะครับ Scale 75 เพียงเท่านี้สวัสดีครับ